Hello, my name is Apiwat Kachabmoltin. Number four. Vision วิสัยทัศน์ Heritage มรดก Sustainable ยั่งยืน Challenge ความท้าทาย Model ต้นแบบ Goal เป้าหมาย Growth การเติบโต Teamwork การทำงานเป็นทีม Preserve อนุรักษ์ Protect ป้องกัน Transform เปลี่ยนแปลง Look after ดูแลเอาใจใส่ Focus on นุ่งมุ่งเน้น Boost กระตุ้น Involve เกี่ยวข้อง Ensure ทำให้มั่นใจ เน Benefit from ได้รับประโยชน์จาก Unique เป็นเอกลักษณ์ Charming มีเสน่ห์ Precious <coughs> ล้ำค่า โล Local ท้องถิ่น Public สาธารณะ Clear ชัดเจน Community Community ชุมชน Resident ผู้อยู่อาศัย Train Treasures ของล้ำค่า Attraction สิ่งดึงดูดใจ Character ลักษณะ Charm เสน่ห์ Participation การมีส่วนร่วม Quality of Life คุณภาพชีวิต Economy เศรษฐกิจ Losing Its Soul การสูญเสียจิตวิญญาณ Come Alive with มีชีวิตชีวาขึ้นมาด้วย Bright Future อนาคตที่สดใส ขอบคุณครับ